พอเข้าชั่วโมงที่สองกูปล้ำเลย บางหมอนวดมันร้องช่วยด้วยช่วยด้วยชาวบ้านมาเต็มหมด กูเสียเงินค่าล้างอาอีกพันห้า กูให้เมื่อย ในใจมีเมียไหมมีไหม ในเกี้ยงมีเมียไหมมีพะยะค่ะ เออในใจกับในเกี้ยงนี่รักกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน เราชอบใจให้ความรัก แต่ผมจะถอนตัวแล้วไม่เป็นเพื่อนมันละไอ้เกลี้ยง ทำไม มาบ้านผมขนกินในตู้เย็นในครัวกินมันบ้านตัวเอง วันนั้นผมไปบ้านมันเอาเมียกลางวันไม่เรียกกันเลย เดี๋ยวกูทีบเลย พูดเรื่องจริงเดี๋ยวกูทีบ กูจะทีบเออกูก็สอนท้าย นครนี้นครไพศาล ข้าพเจ้าเองเทพมนเทียน มีมเหสีคู่พระไทยทิพมนทา นายเราชื่อเพราะ ผัวชื่อเทียนเมียชื่อทา แล้วเมียมึงชื่ออะไรเมียกูชื่อบวม ชื่ออะไรบวม ชื่อบวมเออ มึงมีเขาว่ามึงมีเมียสองคนจริงไหมเขาพูดก็มีส่วน